มากกว่าสินค้าคุณภาพ คือความเชี่ยวชาญในการผลิตสวิตช์บอร์ดมามากกว่า 20 ปี เหนือกว่ามาตรฐานคือความใส่ใจในทุกขั้นตอน ทั้งกระบวนการและวัตถุดิบ เพื่อออกแบบผลิตภัณฑ์ให้ตรงตามความต้องการของลูกค้า พร้อมโซลูชันในการแก้ไขปัญหาที่ตรงจุด ด้วยความชำนาญของทีมวิศวกร mantra switchgear เราคือผู้ผลิตสวิตช์บอร์ดสำหรับการใช้งานในอุตสาหกรรมที่หลากหลาย พร้อมมีสิทธิบัตรการผลิตเทคโนโลยีเยอรมัน ผลิตตู้ไฟฟ้าแรงดันต่ำ จนถึงแรงดันปานกลาง สูงสุด 36 kV เราเป็น License Partner ของ Siemens แบรนด์ระดับโลกจากเยอรมัน ผลิตตู้ไฟฟ้า Sivacon S8 Simo Prime World และ Simo Prime A4 ด้วยทีมวิศวกรที่มีความชำนาญ และช่างเทคนิคที่มีทักษะระดับสูง เชี่ยวชาญการออกแบบและผลิตสวิตช์บอร์ดคุณภาพ ตามมาตรฐาน IEC พร้อมบริการแบบครบวงจร ตั้งแต่การรับ brief จากลูกค้า ออกแบบตามสเปคที่ลูกค้าต้องการใช้งาน ด้วยทีม Engineering สู่กระบวนการผลิตชิ้นงานเหล็กตามแบบ เชื่อมและพ่นสีด้วยระบบ Powder Coating ประกอบชิ้นงานขึ้นเป็นตู้ พร้อมงานทองแดง ติดอุปกรณ์ไฟฟ้าบนโครงตู้ เดินสายไฟ เชื่อมต่อ ทดสอบการทำงานของอุปกรณ์ อย่างละเอียดทุกชิ้นก่อนถึงมือลูกค้า วางใจได้ด้วยบริการหลังการขาย บริการซ่อมบำรุงหากผลิตภัณฑ์มีปัญหา บริการเปลี่ยนอะไหล่ทันทีหากเกิดการชำรุด เพื่อป้องกันความเสียหายและให้ลูกค้าสามารถใช้งานได้อย่างปลอดภัยเต็มประสิทธิภาพ mantra switchgear ได้รับความไว้วางใจจากบริษัทชั้นนำทั้งไทยและต่างประเทศในหลากหลายโครงการทั้งภาครัฐและเอกชน เพื่อออกแบบและผลิตสวิตช์บอร์ดสำหรับการใช้งานในอาคาร โรงงาน โรงไฟฟ้า เรือลาดตระเวน ไปจนถึงโครงการสาธารณูปโภคขนาดใหญ่ ตลอด 20 ปีที่ผ่านมา เราพัฒนาศักยภาพทีมงาน รวมทั้งเสริมเครื่องจักรที่ทันสมัย เพื่อพัฒนาคุณภาพการผลิตและการให้บริการอย่างต่อเนื่อง ได้รับการรับรองระบบคุณภาพ ISO 9001 และไม่ลืมรับผิดชอบสิ่งแวดล้อมและชีวอนามัย ด้วยมาตรฐานการจัดการสิ่งแวดล้อม ISO 14001 และระบบชีวอนามัยและความปลอดภัย ISO 45001 ในปี 2022 โรงงานใหม่ได้เสร็จสมบูรณ์ บนพื้นที่กว่า 9 ไร่ ยกระดับทางด้านคุณภาพและกำลังการผลิตให้สูงขึ้น ทั้งยังเป็นมิตรกับสังคมและสิ่งแวดล้อม
เราเชื่อในคุณภาพของสินค้าและความใส่ใจในรายละเอียดในงานผลิตตลอด 20 ปีที่ผ่านมา เป็นสิ่งตอกย้ำความเชื่อมั่นที่ลูกค้ามีต่อเรา เพราะเราใส่ใจในงานผลิตทุกขั้นตอน ด้วยวัตถุดิบที่ดีที่สุด และปลอดภัยต่อการใช้งาน พร้อมทั้งเทคโนโลยีในการผลิตที่ทันสมัย และทีมงานที่มีคุณภาพและประสบการณ์ในการผลิต อีกจุดเด่นหนึ่งของ mantra switchgear คือเรามีทีมงานบริการหลังการขายที่มีความรู้ความสามารถ และพร้อมเข้าไปแก้ไขปัญหาได้อย่างทันท่วงทีที่รับแจ้งจากลูกค้า และพร้อมกับ solution ที่ตรงกับปัญหาของลูกค้า ผมและทีมงานยังคงมุ่งมั่นพัฒนาอย่างต่อเนื่อง เพื่อส่งมอบสินค้าที่ดีที่สุดให้กับลูกค้าของเรา
Mantra Switchgear The quality you can trust.